รวมชายหญิงอันนี้ของจะมีไม่เยอะเธอเดี๋ยวเธอรอแป๊บหนึ่งนะ กินน้ำกันก่อน
รวมชายหญิงมีประมาณ5กระสอบ
สำหรับพี่ๆที่ เอาไปขาย ผู้ชายผู้หญิงรวมกันนะ
สอบนี้เข้มเลย
โอเคพี่ฟิล์มสั่นเลย
ป้าย King รวมชายหญิง
รวมชายหญิงค่ะ
เข้มๆนะ
อันนี้พี่ฟิล์มเอาไปหน่อยไอ Wrangler เมื่อกี้ สำหรับใครที่ อยากขายงานรวมชายหญิงในราคาที่ไม่สูงมากตกเฉลี่ยตัวละ40กว่าบาทนะคะแล้วก็เป็นงานรวมแบรนด์นะคะพี่งานรวมแบรนด์
ตัวนี้ผู้ชายนะลูกค้า
ผู้ชายนะ
ขากระบอกค่ะขากระบอกตอนนี้ฮิตนะจ๊ะ
แอโร่โปรเทล
แอโรโปเทลผู้ชายนะเนี่ย
ผ้ายืดๆเด้งๆนะ
โอ้ ตัวละ45 บาทนะคะพี่
อย่างสวยเลย
พี่ดูงานเลยพี่ฟิล์มพี่ขอมานะ ต้นทุนตัวละ45 บาทพี่ก้อนนี้รอเรือวอแหวน99ค่ะใครจะเอาพิมพ์ได้เลย
รอเรือบอแหวน99นะลูกค้า นี่ตัวนี้ก็ผู้ชาย ฝั่งนู้น โอเนวี่ ผ้าสวยนะลูกค้านี่ ต้นทุนถูกด้วย
ก็ผู้ชายนะลูกค้า
เฮ้ยอะไรออกแต่งานผู้ชาย หน้าป้ายเขาแจ้ง100 PCS นะคะประมาณ100ตัวนะเปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะกระสอบที่เปิดถ้าเปิดได้90ตัวลูกค้าก็ได้90ตัวกระสอบที่เปิดถ้าเปิดได้ 101ตัว102ตัวลูกค้าก็ได้ตามนั้นนะคะเปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ
ผู้ชาย
นี่ก็ผู้ชายนะ
รีวิวก้อนนี้รอเรือวอแหวน99ค่ะพี่โปรโมชั่นเหลือแค่ 4,500 บาทค่ะพี่5ก้อนสุดท้ายค่ะรายการนี้
ตัวนี้ก็ผู้ชายนะ
5 ก้อนสุดท้ายค่ะผู้ชายค่ะ
อาริโซนา
แอริโซนา
ตกเฉลี่ยตัวละ45บาทค่ะพี่ ตกเฉลี่ยตัวละ45บาทค่ะ
นี่ก็ผู้ชาย
ผ้าสะอาด
นี่ก็ผู้ชายค่ะพี่
ใหม่มาก
งานเบอร์1เกรด A นะคะงานเบอร์1เกรด A
ผ้าสะอาดมาก
ตกเฉลี่ยตัวละ45บาทค่ะพี่
ตัวนี้ก็ผู้ชาย
รีบมาเอาเลยพี่5ก้อนสุดท้ายค่ะผู้ชายค่ะพี่ รอเรือวอแหวน99ค่ะรหัส CF ก้อนรีวิวก้อนนี้
ลัคกี้แบน
รหัส CF ก้อนใหม่ยอยักษ์146ค่ะ
นี่ก็ผู้ชายนะ
โอ้ผู้ชาย
ยอยักษ์ 146รหัส CF ก้อนใหม่ค่ะ
ตัวนี้ก็ผู้ชายนะ
ผู้ชายค่ะเฮ้ย
คือหน้าป้ายมันเขียนเมนยีนนี่แหละก็คือผู้ชายแต่ว่า โรงงานเขาแจ้งมีผู้หญิงปนบ้างเล็กน้อย
อันนี้ก็ผู้ชาย
ผู้ชายวินเทจ
สัดส่วนเหมือนจะผู้ชายออกมากกว่านะพี่
มากกว่า
โอเนวี่ผู้ชาย
โอเนวี่ผู้ชายพี่ดูความสะอาดของเก้งตัวละ45บาท
เข้มมาก
อย่างเข้มเลยอ่ะ
แบบนี้คืออยู่ในเมนยีนเบอร์หนึ่ง
โอ้กระสอบเบอร์1
กระสอบ
อันนี้ผู้หญิง
14,000ใช่เนี่ยผู้หญิงเพิ่งเคยเจอผู้หญิง
14,500 นี่ลูกค้าถามเยอะนะแบบนี้นะ ถามมา
เนี่ยค่ะคดีโอ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะทรงมัม ทรงมัม
ออกสีเข้มๆเหรอ
สีเข้ม
เนี่ยกระบอกตรงกระบอกเล็กนะ
เป็นงานพรีเมียม พรีเมียมสะอาด
เหมือนกระสอบพรีเมียมไอ้ป้ายไก่นั่นใช่ไหม
ใช่
นี่เลย
งานเดสก์ท็อปผู้ชาย
งานใหม่มือหนึ่งพี่ผู้ชายพี่ฟิล์มเอียงอ่ะ
เดสก์ท็อป
โอ้ผ้าสะอาดมาก
เบอร์หนึ่งจริงเลยอ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่ง
ครบ เข้ม
ตกเฉลี่ยตัวละ45บาทพี่ โอ้โห
โอเนวี่
โอเนวี่ผู้หญิง สวยเลยงานสวยเลยจ้ะงานสวยเลยจ้ะ
ผู้หญิงนะ
เนี่ยทรงแบบนี้เลย
มา
ที่ตอนนี้คือ
ขาม้าตอนนี้กำลังฮิต
เขาอยากได้กันเยอะมากทรงแบบนี้เลย
การถามมาเยอะนะ
ผู้ชาย
ตัวนี้ผู้ชาย ออกสียีนเข้มเหรอเนี่ย
เข้ม
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยลูกค้าพี่ๆท่านใดที่รอกระสอบพรีเมียมอ่ะ
ผู้ชาย
อันนี้คือใช่เลยนี่ก็ผู้ชายพี่
เข้มมากเลย
เข้มมาก
โอเนวี่ผู้หญิง แต่ใดๆคือสีเข้มมากอ่ะ
จริง ไม่มีงานตัวไหนที่แบบว่าเป็นรอยเปื้อนเป็นรอยคราบเลยนะผ้าสะอาดมาก
ลีคูเปอร์
ลีคูเปอร์จ้ะ
นี่ก็ผู้ชายนะ
เหมือนผู้ชาย
ผู้ชายอีกแล้วค่ะพี่อ้าวก้อนนี้ใครอยากรับพี่พิมพ์ได้เลยนะ 4,500 บาทค่ะพี่ค่ะ 4,500 บาทนะคะมีแค่5ก้อนเท่านั้นค่ะ
ผู้หญิงเดสต็อก
deadstock จ้ะ
งานใหม่มาก ตัวนี้ขาบานขาใหญ่ของผู้หญิง
นี่ได้ทรงลิซ่าขาใหญ่ด้วย
อย่างสวย
นั่น นี่งานเคลียร์ในงานกูดวิวผู้ชาย สียีนนะลูกค้าหลักๆแล้วสียีน
นี่ผู้หญิง อันนี้เข้มนะ
โดยรวมแล้วสีเข้ม
นี่ผู้หญิง ใหม่มาก
ใช่มันได้สียีนเลย แล้วได้สีเข้มด้วย รับกระสอบนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะครับลูกค้า
ขาบานๆลูกค้ากำลังฮิตตรงนี้
เดี๋ยวลูกค้าต้องการกระสอบใหม่ไปเปิดล้นเรามีกระสอบใหม่พร้อมส่งนะ
คาโก้ขาใหญ่ 1 2 3 4 5 6กระเป๋า
อืม
กระเป๋าเยอะเลย
ตัวนี้แก๊ปผู้หญิง
ที่ไปขายแบบไหนอ่ะตลาดนัด
ผู้หญิงงานเกียวรัด
ได้รวมผู้ชายกับผู้หญิงเหรอหรือชายล้วนหรือหญิงล้วน
อันนี้เป็นทรงกระบอกใหญ่ๆนะลูกค้าของผู้หญิง
ผู้ชายคนเยอะ จะผ้าสะอาด
นี่ของผู้หญิงนะ อันนี้ลีนะ
รีดนิดหน่อย
รีดอย่างเดียวพอแล้วพี่ รีดยิงป้าย ก็สวยแล้ว
สียีนเข้มทุกตัวเลย
โอ้เน้นเข้มมากเลยค่ะเน้นเข้มมากเลย
แรงเลอร์ล้วน
เน้นเข้มๆเลย
เข้มเลย
เนี่ยดูไลฟ์เพิ่งเปิดไลฟ์เมื่อกี้ 8,500 บาท แต่เสื้อไม่มีเลย
นี่ สีเข้ม
ของผู้หญิงก็ทรงสวย
ทรงสวยก็คือทั้งชายทั้งหญิงเข้มล้วนๆเลย
เน้นสีเข้มจริง
เกียร์แรน
พรีเมียมเลย นี่ตัวนี้ก็ผู้หญิง
เนี่ยทรงเขาเรียกทรงขากระบอกเอวสูงนะ
ทรงวินเทจสมัยก่อน
สไตล์เหมือนคล้ายๆพวกงานทรงมัมอะไรเงี้ยนะ โอ้ยผ้าสวยมากเลยอ่ะพี่
ใหม่กริบ
ผ้าสะอาดมากเลยอ่ะโอ้
สวยมาก
ใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัวหนัก ผู้หญิงสวยๆเลย
นะใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ป้ายห้อย deadstock clearance นะคะ
นี่ กูดวิวเคลียร์เลน
เนี่ยใช่พวกงานป้ายห้อยงาน clearance มีปน
เอวสูงๆ3,000 บาท
กากระดิ่งจ้า และเป้าก็คือแบบเอวกลางเอวสูงค่ะพี่ถ้าเป็นของผู้หญิงนะ เป้านี่คือออกเอวกลางเอวสูงนะเนี่ยกระดิ่งเนี้ย โอ้โหตอนนี้คือใช่เลยอ่ะทุกคนอยากได้อ่ะ
กลับมาฮิตอีกแล้วเนี่ยขากระดิ่งเนี่ย
โอ้ขายยาวๆใส่แบบว่าช่วยเทศกิจกวาดพื้น
ใส่ลากพื้นเลย
เออ นี่แหละ
เดฟ เอวสูง
ได้สีเข้มผ้าใหม่ลูกค้าแล้วก็ต้นทุนไม่สูง
กระบอกใหญ่ๆ นะสวยมาก งานเคลียร์ ผู้หญิงนะขาบานๆดำเข้ม
หลักๆแล้วออกสียีนนะลูกค้ายีนเข้ม
ใครชอบก้อนใหม่นะคะพิมพ์ได้นะรายการนี้มีแค่5ก้อนนะคะ
งานเคลียร์ เอวสูง
ต้นทุนตกแล้วก็ประมาณ45 บาทนะลูกค้า โอเนวี่ขากระดิ่ง
นี่ขากระดิ่งจะไปทำแฟชั่นสวย
นี่ขาใหญ่เลยตัวนี้ทูโทนด้วย
ผ้าสวยผ้าสะอาดพี่ รีดแล้วก็ยิงป้ายอย่างเดียวพอแล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วพี่
ใช่
โอเนวี่ผู้หญิงเข้มมาก
รีดแล้วก็ยิงป้ายอย่างเดียว มีพวกงานแบบเคลียร์ป้ายของห้างติด เยอะเหมือนกันนะ
ห้างกูดวิว
หลายตัวหลายตัว สัดส่วนผู้ชายผู้หญิงดูแล้วน่าจะพอๆครึ่งๆไหม
พอกัน
แต่ทรงผู้หญิงพี่ชอบทรงนี้มากเลย
ตัวนี้ก็ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายก็มีทั้งแบบขาเดฟๆนะ
ขาเดฟขากระบอก
ขาเดฟขากระบอกนะ
หญิงเข้มมาก
เนี่ยดูผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็น Rock Republic คือแบรนด์น่ะก็มีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักแล้วก็แบรนด์ที่เราไม่รู้จักนะคะ
นี่ขากระดิ่งอยู่แล้ว ใบขากระดิ่ง กำลังมาเลยช่วงนี้
งานเคลียร์
นี่ตัวนี้ที่ก่อน
ตัวนี้เหมือนงานใหม่เลยจ้ะ ป้ายมันน่าจะหลุด
ขาไม่ค่อยใหญ่เลย
ได้เรื่องต้นทุนพี่แล้วก็ได้เรื่อง เกรดค่ะดีมากเลย งานพรีเมียมเลยอ่ะ
นี่เป็นทรงบอย กระบอกใหญ่ๆ
อุ้ยเนี่ยทรงขาม้าขากระดิ่ง เออ
สวยฮะของผู้หญิงขาเดฟเลย
สวยมากเลยอ่ะ
เอวสูง ขากระดิ่งนะ
เหมือนผ้าเขาซักมาแล้วเลย เหมือนดมกลิ่นผ้าแล้วเหมือนเขาซักมาแล้วอ่ะ
รีดอย่างเดียวพร้อมขายทันที
ใช่ใช่ รีดอย่างเดียว พร้อมขาย ก้อนนี้รอเรือวอแหวน99นะคะใครจะเอาก้อนนี้นะรอเรือวอแหวน99นะ
กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค้ากันแต่ถ้าลูกค้าอยากได้กระบอกเล็กล้วน ก็เป็น510 511
อันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะพี่สำหรับลูกค้าที่เน้นขายราคาไม่สูงนะคะอันนี้ได้เลย อ่ะป้าย King นะคะ พี่ฟิล์มยกให้ลูกค้าดูอีกรอบ
นี่ป้ายนี้นะลูกค้าป้าย King รวมชายหญิง เน้นสียีนเข้ม100ตัวตกเฉลี่ยแล้วประมาณตัวละ45 บาทนะลูกค้ารายการนี้
45 บาท โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ